โอเคครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม STARSEED Asnia Trigger ผมวันนี้เราจะมาสุ่มกาชาส่วนของ เอ่อของน้อง Leia นะผมนะครับ ซึ่งในรอบนี้นี่ผมก็จะมีกาชาให้สุ่ม หกหมื่น หกหมื่นเพชรกับอีก ห้าสิบห้า ตัวทองนะผมนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเตรียมมาค่อนข้างเยอะเลยครับผมเนื่องจากว่าผมเองก็ข้ามมาเกือบเกือบสองตู้ได้นะผมนะครับ แต่วันนี้ผมที่จะเปิดไม่ใช่ผมนะครับ จะเป็นในส่วนของคุณ อาร์ เอส Space Dog หนุ่มเป็นคนเปิดในรอบนี้หนุ่มเพราะว่าผมอยากให้เขาเปิดมานานแล้วหนุ่มแล้วก็อยากให้เขาเป็นคนเปิดในวันเกิดด้วย ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องผม แล้วก็ให้กับคุณอะไรจังด้วยหนุ่มครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้หนุ่มนะครับเผื่อใครอยากเข้าไปติดตามนะ ไปกันเลย
ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ต่อไปคุณซากุระใช่ไหมขึ้นเขียง มา คือไลฟ์นี้เหมือนมาโลกาชาให้แชทอะ <laughs> สนุกดีเขาชอบ กลายเป็น VTuber ที่เน้นโลกาชา StarSeed มีทั้งหมด หกหมื่นเท่ากับสามร้อย สามร้อยห้าสิบโล มา ไป มีอยู่สี่สิบห้านะจำไว้ให้ดีมีอยู่สี่สิบห้า ไป ไม่ดูอีกในวันนี้ ไอ้นี่ของเกลือๆเดี๋ยวก่อน วันเกิดเพื่อนไม่ใช่เหรอ
หลบดิหัวเขาถ่ายไม่เห็นหน้า
โอเคสิบโล เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวแรก เฮ้ยเรามาตัวแรกด้วย โอเค ไปต่อ ยี่สิบ สามสิบ ก่อนแบ่งเพชรให้ปีโป้ ปีโป้ต้องเล่นก่อนเลย สีเขียว เกลือ ไปต่อ <laughs> เท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ย ได้เร็ว
次の。
ขอเบิร์ดบับบอนเกิดครับ สาธุ สาธุ ตัวแรก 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 ไม่ใช่ ไอดีเธอนี่เน้นสีเขียวหรือเปล่า หมดไปแล้วนะครับ หมดไปแล้วนะครับ ซึมไปสามวันเลยเหรอ เฮ้ย สองตัว Leia สองตัวจัดไป
ごなご指示。
อ้า จิกเล็บเยอะก็ไม่ได้ คือจะโวยวายก็เจ็บคอ จิก จิกมือเยอะก็จะเป็นแผล ซึม เฮ้ย มันแผ่วแล้ว คือ คือถ้าแบบจากที่ดูสถิติใช่ปะ คือเขาโลทองออกดีอยู่นะ คือมัน มันไม่ได้ถึงกับแบบว่าเกลือ แต่ว่าคือเขาไม่รู้ว่า
何かありましたらお呼び。
คือเขาไม่รู้ว่าแบบ
スピングスレイリスピン
แล้วถ้าเขาสุ่มไปถึง แอลอาร์
ご命令。
เป็นไรไหมคุณส้มๆ <gasps> ตัวแรก เจ๊ เจ๊ใช่ไหม ใช่ <laughs> ตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกมาแล้ว ตัวที่สอง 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 งา ตัวที่สอง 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 มาช้าๆ โอ้ยได้สองอัน ตัวที่สองกับสามเลย ขอแบบเลอาเรียงสวยๆ เลอาจัง
スピングス。
เจเลอา ให้เรียงอะไรก็ยอม
ごし。
ไม่ได้ เนี่ย คือ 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 คือมันออก มันออกทองดีมากเลยนะ คือแบบ มันออกทองบ่อยมาก แต่ว่า แต่ว่ามันแบบ มันไม่ออกตัวที่อยากได้อะ คือ คือแบบ rate up จริงปะเนี่ย เอ้ย เจ็บคอหมดแล้วอะ อันนี้คือการันตีแล้วนะ ขอฉีดยาพ่นคอแบบ ใครยังไม่ได้พิมพ์สาธุเก้าเก้า พิมพ์สาธุเก้าเก้า ไป ถ้าให้โค้ดนั้นมันจะเกลือหรือเปล่าเธอ
次のタごめん。
อ้า นี่ไงเธอให้โค้ดผิดอะมันเกลือเลย อุ้ยได้เอมมี่ แต่เอมมี่เธอตันแล้วหรือเปล่านะ เกมวันเกิดฉันเราขอเธอ นั่งปั้นตัวต่อสู้ๆนะเธอ
スピン。
ไม่อยากออกไปดูเลยว่าโลไปกี่โลแล้วอะโค้ดแปลกๆ คิดมากนะ
ご命令。
เลอา
スティングスレイ
เลอา
ごし
เลอา
何。
เลีย ตัวที่สอง ขอโค้ดเด็กๆ โค้ดอะไรเหรอ รอบนี้ไม่มีแจกโค้ดอะดิ
所定の審判のもとに
มีโค้ดเป็นอะไรนะ
勝利の黎明をもたらさん。
Asnia in Peace ปะ มีโค้ด Asnia in Peace อะเติมมันไม่ยังอะ เขาเติมละเกลือไปละ อุ้ยสองร้อยโลแล้ว สองร้อยโลได้สองตัวไอ้บ้าเลย อ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ ขอแบบพิตตี้แต่ได้ตัวได้ไหมคะ เลีย เลียจ๋า เลียจ๋า
スティングス・レイリア。
ออกมาเถอะนะ <laughs> ซึม ซึมเป็นส้วมแล้ว น้ำหมดแล้วอะเขากินน้ำไปทั้งหมดสองขวดแล้วอะ คือคอเขาตอนนี้คือแบบแห้งกราดมาก ซึม พิตตี้ พิตตี้แล้วโอ้พิตตี้แบบออกตัวเดียวด้วยน่าเกลียดมาก น่าเกลียดที่สุด น้ำหมดสองขวดขออนุญาตกินขวดที่สามแป๊บ
次のターゲットを指定してください。
เอ้ย มา รอบนี้ออกชัวร์ใช่ไหมคุณซากุระ
次のターゲットを
อาเจเลอาอาเจเลอาอาเจเลอา
次お
อาเจเลอา
おげ
อาเจเลอาอาเจเลอา
スティ
วันเกิดอ่ะฉันขอนะ Leia ของฉัน
เฮ้ยออกจริง ได้เลยเดี๋ยวรอหลังจากคุณซากุระแล้วกันนะ วันนี้คุณซากุระพูดอะไรก็สมพรปากไปหมดเลย <laughs> เออแต่ว่าไปคุณมิดเดิลเอิร์ธปกติอะถ้าสมมติว่าอุ๊ยออกออกทองอีกตัวออก Leia ชัวร์ Leia ชัวร์ คือกำลังจะถามว่าแบบเออถ้าสมมติว่าเติมอย่างเงี้ยเติมซื้อตัวไปเลยคุ้มกว่าไหม
スティングお元気ご指示。レイリア。
<gasps> อีกตัวหนึ่งหรือว่านี่คือภาพในฝันของอะไร หรือว่านี่คือภาพในฝันของอะไร ผิดตัว ผิดตัว
いいこと教えてあげるわ。
ภาพในฝันของอะไรไม่ได้ออกมาเป็นตัวนี้ ภาพในฝันของอะไรไม่ได้ออกมาเป็นตัวนี้ ภาพในฝัน ภาพในฝันของอะไรไม่ได้ออกมาเป็นตัวนี้ ถ้าวันหวานได้อีกตัวจริงเหรอน่ากลัวมาก ยกเว้นสายเติม ในฝันหนูมันไม่ได้ออกมาเป็นตัวเนี้ย <laughs> โดนหักหน้าแล้วหนึ่งจริง แรงมากโดนอาจารย์ตบหน้า อืม ได้สองทอง ได้สองทองหมอคะแผนกไตว่างไหมครับไม่ว่างครับมีอเลสนั่งอยู่สิบตัวเรียบร้อย
スティンスティン次の
<laughs> แง่ ร้องไห้แล้วแชท Leia จัง ต้องมาแล้ว
次のタ
จริงหลอกให้ดีใจแบบนี้เศร้าไม่ออกอีก
スティングスな何かレレ次
มาอีกตัวแล้ว ได้กี่ตัวแล้วนะจำไม่ได้แล้วไม่ได้นับอะแต่ต้องการอีก more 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 I need more more เลยอ่ะ
ごめん。
Come on come on girl
スティ
come home
お元
ไม่ไม่ใช่สีแดงขอสีม่วง Let's go come home come home girls come home no oh no พิตตี้ มา มาขอสักตัวกลับบ้าน ขอสักตัวกลับบ้าน
ご指示ください。
หนูชอบกระบองเพชรใช่ไหม
何かスティング
ที่บ้านมีคนเลี้ยงกระบองเพชรอยู่
次。
สิบโลสุดท้าย สิบโลสุดท้าย โอเค ไม่มีอะไรทุกคนหนูฟัดตุ๊กตาเฉย ไม่ไม่มีอะไรไม่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ฟัดตุ๊กตาเฉยๆอืมอืมอืม อืมอืมอืม โอ้ฟัดตุ๊กตาเฉยๆทุกคน Leia จัง Come on ได้ อย่างน้อยก็ได้มาอีกตัวนึงนะ เขาขอรวมไปเลยแล้วกันเนาะ อ๋อเธอไม่ได้กดเอมมี่ แอล อาร์ ห้า ใช่ไหม นี่ เอมมี่เธอขึ้นมาอีกคันแหละ อืม อืมอืม กดแขน นี่แน่ นี่แน่ เอ็ม ไอ อย่างนั้นเหรอ เอ็ม ไอ อย่างนั้นเหรออาจารย์ ชุดว่ายน้ำสวยใช่ ชุดว่ายน้ำสวยมาก พี่ กำหมัดแล้วกำหมัดแล้ว วันหลังต้องหาแบบเพลงมาร้องตอนกดกระชาจะได้ไม่โวยวาย แบบว่าร้องเพลงร้องเพลงแบบว่า ให้ฉันรอแล้วได้อะไร ให้ฉันรอแล้วได้อะไร อุ้ยแต่ได้ห้าตัวก็เยอะอยู่นะ สามร้อยโลห้าตัว ก็โอเคอยู่ ถือว่าเป็นสถิติที่โอเคเลย ถึง เอ็ม อาร์ หนึ่งปะ
いいですね。
ยู อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ หนึ่งใช่ไหม เฮ้ย ได้ถึง เอ็ม อาร์ หนึ่งนี่ ใช่ปะอ๋อไม่ เอ็ม อาร์ ขาดอีกเจ็ดตัว
いいですね。
อ๋อแต่อันนี้มันเป็นตัวฟรีตัวหนึ่งด้วยเนาะ ได้เอ็มอาร์
いいですね。
ไม่ได้ถึงไอเนี้ยได้ถึงแค่ เอ็ม อาร์ เธอจะให้เขาโลต่อเปล่า หรือว่าเธอจะเก็บไว้โลอย่างอื่นแล้ว โลเลย โอเค มา Leia ขอ Leia อีกสักตัว เฮ้ย ทำไมต้องมาให้ดีใจแล้วมันก็ไม่ใช่ตัวที่อยากได้ด้วยอ่ะ ทำไมอ่ะ เฮ้ย อันนี้ได้สองตัว ช้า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 ๆคือได้สองตัวเสมอ สองตัว จัดไป จัดไป เอ็ม อาร์ หนึ่ง แอล อาร์ <gasps> อย่า อย่าเพิ่งดีใจ
女帝の審判のもと。
ไปค่ะ โอ๊ยไม่เป็นไร ตัว ตัว ตัวเดียวแสดงว่า อย่างน้อยก็ได้สุ่มต่อทอยอย่างน้อยก็ได้สุ่มต่อ อย่างน้อยก็ได้สุ่มต่อ เฮ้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  เฮ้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  เอ็ม อาร์ หนึ่ง เอ็ม อาร์ หนึ่ง เอ็มอาร์
いいですね。
หนึ่ง นี่ถือว่าเธอได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ถือว่าเธอได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ อุ้ยได้สุ่มต่อ ได้สุ่มต่อ สุ่ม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  ไปต่อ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  ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะ ฮ่า ว้าวขาดอีกสองโลอ่ะขาดอีกสองโลอ่ะ ขาดอีกสองโลจะได้จะได้หนึ่งอันอ่ะ โยนเลยได้ไหมอ่ะโยนเลยได้ไหม ยำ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 
終わろうか。
แลกได้กันให้ให้แลกเลยไหมให้แลกเลยไหม
この枕
งำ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 แลกเลยไหมแลกเลยไหม
一つ欲しいな。
แลกเลยไหม นะ
ยอมแล้วครับ
この枕
เอาเลยโอเค
一つ欲しいな。
ครับ
記録を残さずフルセットを買う方法
ยำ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 
知りたい？結構使えるよ。
ยำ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  อ่า ยำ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  เลอาจัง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  <laughs> ไม่ใช่เลอาจัง ได้ถึง เอ็ม อาร์ หนึ่งอ่ะไม่ถึง แอล อาร์ ไว้เธอสุ่มเพชรแล้วโรโตะแล้วกันนะ เอาช่วยเธอได้เท่านี้ ต่อไปปักอินใช่ไหมปักอิน ปักอินอ๋อหลงปักอิน <laughs> ปักอินหลง ปักอินเสียงหลงแก ไป ขอซูมแบบไวๆ นี่แน่ skip all เอ๊ะเดี๋ยวนะเธอใส่เลือกใส่แล้วใช่ปะ โอเคเลือกใส่แล้วเลือกใส่แล้ว อ่ะ นี่ไงได้แล้ว ปกตินี่โอ้ยอันนี้หลงแย่กว่าปกติอีกเอาจริงๆถ้ามีอะไรเตือนมามาด้วยเอ้ยมา อะไรนะถ้ามีอะไรเตือนมาเดี๋ยวผมเช็คให้นะ ได้เลยได้เลย ไปไปต่อไปต่อ อันนี้ขออนุญาตแบบกด skip all เลยเนาะไม่นั่งลุ้น ร้อยเก้าสิบ อุ้ยได้อันนี้ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้ว คือฉันมีอาวุธแต่ฉันไม่มีตัวไม่ได้ปะ ฉันจะต้องเติมจริงๆ ซึมอ่ะ เฮ้ยดีดีดีได้ Leia เยอะดี ผลประกอบการ ที่ดี หมดแล้ว เก็บไว้เก้าอัน ไว้ให้เธอไปสุ่มเอง นี่แน่แอบสุ่มฟรีด้วย <laughs> แอบสุ่มฟรีด้วย เกลือด้วยต่างหาก แย่มาก เดี๋ยวอัพปลั๊กอินให้ อันนี้เดี๋ยวไว้ให้เธอมาอัพเองแล้วกัน เอาอัพแค่ Leia พอ อืม สุ่มทีละหนึ่งมันไม่มันมือดิ ให้เธอไปสุ่มเองละกัน ใส่ให้น้อง Leia แล้วก็ ไม่ใช่ เอ๊ะ อันนี้เหรอ ไง มันอัพได้อีกปะ ของ Leia ไปอยู่ไหนแล้วนะ Leia อยู่ ยู อาร์ ปะ ยู อาร์ มันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ โอ้ย อีกสามสิบห้า เยี่ยม มา ก็ผลประกอบการ สามร้อย เกือบห้าสิบโลก็อยู่ที่ อยู่ที่ เอ็ม อาร์ เฮ้ย แต่จริงๆ เอาจริงนะ ถ้าพูดกันตามตรงเลยคือของเธอเร็วกว่าของคุณ <laughs> มีเดอร์เอิร์ธอยู่เหมือนกันนะ เออรู้สึกผิดเลย แต่วันนี้วันเกิดเธอไง ต้องให้เธอนิดนึง เอ๋ วันเกิดเธอ
โอเคครับผม ผลประกอบการกับการสุ่มในส่วนของน้อง Leia จังนะผมนะครับผม รวมแล้วหมดนะผมที่ผมนับทั้งหมดเลยก็คือ ห้าร้อยยี่สิบหกโลนะผมนะครับ โอเคยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนสำหรับการชมจนจบนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมนะครับผม แล้วก็ สิ่งที่สำคัญมากสุดเลยนะผมนะครับก็คือขอบคุณ อาร์ เอส Space Dog มากเลยที่ว่าให้ผมนั้นได้ อัดคลิปไปส่วนที่ผมสุ่มกาชาจากใน stream มาได้นะผมยังไงก็ต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับสำหรับคุณอาริจังด้วย จริงๆผมก็เป็นคนที่ดูช่องเขาบ่อยมากๆเลยแล้วก็ ค่อนข้างชื่นชอบเขามากพอสมควรอีกอย่างหนึ่งผมก็เลยแบบมันก็เลยเป็นความที่ว่าผมก็เลยอยากให้คุณอาริเป็นคนเปิดกาชาในวันเกิดในในวันนั้นนะผมก็เลยให้เขาเป็นคนเปิดเลยนะผมนะครับ นี่ขอบคุณมากๆครับอาริจังด้วยแล้วก็ อย่าลืม เอ่อฝากกดติดตามช่อง a r i f Dog ด้วยผมแล้วก็ อย่าลืมฝากติดตามช่องผมด้วยผม Kirihara Sakura ด้วยผมครับยังไงก็ ขอบคุณมากจริงๆครับผมถ้าเกิดว่าอะไรไม่สุ่มก็ผมก็น่าจะพูดคำเดียวเลยว่าผมน่าจะไม่ได้ แอล อาร์ นะครับ พูดเลยครับ เพราะผมสุ่มเองผมอาจจะดวงซวยกว่านี้ได้ครับผม โอเคไปและ สำหรับคลิปนี้จบลงแล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมจนจบด้วยผมขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับทุกคน